UMEDA DSP นะครับรุ่นใหม่ต้องบอกว่าเป็นกีตาร์ที่สามารถที่จะเสียบหูฟังแล้วก็ซ้อมได้เลยนะครับผมซึ่ง มาในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง เสียงเป็นยังไงบ้างไปลองฟังกันดีกว่าครับผม โดยที่ setup ของผมในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวกีตาร์ UMEDA นะครับผมต่อตรงเข้ากับเจ้าตัว Tonex โดยที่ก็จะใช้เป็น Fender Twin Reverb อ่ะแล้วนอกจากนั้นผมก็จะใช้เป็น pick ของ Master แปด นะครับผม ซึ่งเสียงก็จะไม่ได้มี character อะไรเป็นพิเศษนะครับ นอกจากว่าต้องบอกว่าเสียงมันมีความเป็นตันๆ เป็นก้อนๆ ด้วยความที่ว่าในไอ้เจ้าตัวเป็น UMEDA DSP เนี่ยนะฮะ มันต้องใช้ใส่ถ่านเข้าไป ซึ่งข้างในก็น่าจะมีเป็นวงจร preamp อยู่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าถอดถ่านออกเสียงก็จะไม่มานะฮะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าสมมุติว่าอย่างเมื่อกี้ผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่ามันเหงาไปใช่ป่ะ blend ในเจ้าตัวตุ่มสุดท้ายเนี่ยก็จะเอาเป็น delay เข้ามา โดยที่มันก็จะเป็นแค่ mix นะฮะ ก็คือว่าเหมือนแบบว่ามันจะผสมเสียงเข้ามาแล้วก็คือว่า delay time เนี่ยมันจะเท่ากันหมดนะฮะ ทีนี้ต้องใส่เป็น overdrive ดูนะฮะ โดยที่เราจะได้ยินว่าเสียงมันค่อนข้างที่จะ กลางๆเนาะ ต้องบอกว่ามันเป็น overdrive ที่มันไม่ได้มี character อะไรครับ ก็คือมันมีความเป็น transparent ค่อนข้างสูง ก็คือโดยรวมคือฟังแล้วมันก็คือแบบพอใช้ได้อะไรประมาณนี้ครับทีนี้เราไปนั่งฟังเสียงเป็นทีละแก๊กกันต่อแล้วเดี๋ยวผมค่อยเข้ามาที่เรื่องของเอฟเฟกต์กันดีกว่า อย่างที่บอกว่าพอเป็นแก๊กสี่เนี่ยจะชัดว่าปกติเราจะได้ยินเป็นเหมือนมีความเป็นถ้าเกิดว่าเป็น Strat มันจะมีความใสจริงๆใช่ป่ะ คือไอ้เจ้าตัวเนี้ยเสียงมันก็คือจะมีความค่อนข้างที่จะมีความเป็นก้อนอะไรเงี้ยครับมากกว่าอะไร สี่ก็ค่อนข้างที่จะมีความ jangly ดี คือมันมีความแบบตีคอร์ดดูฟังแล้วมันดู punch ขึ้นมาดี แต่ว่ามันจะไม่ hum cancelling นะฮะอ่ะทีนี้เรามาดูที่ตัว bridge กันบ้าง แรงเชียว โดยที่เจ้าตัว UMEDA ดี เอส พี เนี่ยครับผมมันมีเป็น built-in effects นะครับผมก็คือเป็น overdrive distortion แล้วก็ fuzz มาในตัวรวมไปถึง delay ด้วย ซึ่งถามว่าเสียงที่ผ่านหูฟังที่เขาแถมมาให้มันมีการจำลองแอมไหมนู่นนี่นู่นนี่ไหมก็ต้องบอกว่าไม่มีนะครับ คือมันเป็นเสียงเหมือนเสียง ดี ไอ แหละ แต่หูฟังที่เขาแถมมาเนี่ย คือต้องบอกว่ามันเป็นหูฟังที่ sound ค่อนข้างทึบ แล้วก็เสียงกลางค่อนข้างที่จะไม่ได้แบบ scoop ลงไปขนาดนั้นคือค่อนข้างที่จะ flat flat อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เบสไม่ได้ตึ้มออกมามาก ซึ่งมันก็จะช่วยกับไอ้เจ้าตัวเสียงที่มันเป็น ดี ไอ เนี่ยแทนที่ว่ามันจะคมเวอร์ไปเลยมันก็คือพอรับได้นะครับ ซึ่งผมได้ลองใช้หูฟังแบบพวกสตูดิโอของผมแล้วเนี่ยต้องบอกว่าแหลมเฟี้ยวเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น sound ดี ไอ แหละ ซึ่งถามว่าแล้วมันมีประโยชน์ยังไงก็ต้องบอกว่าโดยรวมหลักๆเนี่ยต้องบอกว่าไอ้เจ้าตัว UMEDA ดี เอส พี เนี่ย มันเป็นกีตาร์ที่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้มีไว้ซ้อมอะไรพวกนี้ก็คือมันก็คือจะจบเลยโดยที่เราไม่ต้องไปหาแอมหาอะไรมาเพิ่มแล้วก็คือครบชุดเลยนะครับก็คือจะสามารถที่จะซ้อมได้มีเอฟเฟกต์ในตัวสามารถที่จะเล่นสนุกสนุกพกพาไปต่างจังหวัดนั่งซ้อมมืออะไรพวกนี้ได้ ซึ่งคราวนี้เราจะมาในเป็นเจ้าตัวเป็นในหมวดของเสียงแตกกันบ้างนะครับซึ่งเจ้าตัว pot ที่สองตรงนี้ครับผมจะคุมเป็นเรื่องของเสียงแตกเออผมลืมบอกไปเจ้าตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น volume ถูกไหม ไอตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็น delay เหมือนที่ผมลองให้ฟังไปแล้วนะฮะส่วนเจ้าตัวกลางเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของเสียงแตก ซึ่งทวนเข็มนาฬิกาจนสุดนะครับก็คือจะไม่เปิดจะเป็นเสียง clean ใช่ไหมทีนี้พอเราเปิดขึ้นมาแก๊กแรกจะเป็น overdrive นะครับ ซึ่ง Overdrive เนี่ยผมจะรู้สึกว่าใช้กับพวก Single Coil ค่อนข้างจะ work กว่า ใช่ทีนี้อ่าแก๊กต่อมาก็จะเป็น distortion นะครับ ก็เหมือนเดิมคือไม่ได้มี character อะไร แล้วก็จริงๆ เราต้องบอกว่าตอบสนองกับเรื่องของการคุมด้วย volume ค่อนข้างโอเคนะ ทีนี้แก๊กสุดท้ายจะเป็น fuzz นะฮะ ทีนี้เรามานั่งดูเรื่องของสเปคกันบ้างดีกว่า ต้องบอกว่าสเปคเนี่ยทางเว็บเนี่ยให้ไว้ค่อนข้างน้อยมาก แต่ถ้าเกิดว่าให้สรุปง่ายๆก็คือว่าคอแล้วก็ fingerboard เป็น roasted maple นะครับผมรวมถึง body ก็จะเป็น basswood นะครับขันคออยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เป็น configuration แบบ hum sing sing นะ แล้วก็ five way switch แล้วก็คันโยก ซึ่งต้องบอกว่าเป็นคันโยกที่ใช้งานพอได้นะฮะ ก็คือมันไม่ได้ฝืดมือแบบใช้ไม่ได้เลย แล้วก็จะมีอาการเพี้ยนนิดหน่อยๆ ซึ่งรับได้มีการ retune นิดๆหน่อยๆ พอได้ครับ แต่ว่าสิ่งที่แข็งแรงเลยต้องบอกว่าเป็นเรื่องของลักษณะของการเก็บ fret มากกว่านะครับ ต้องบอกว่า Umeda มันเป็นเพื่อนแท้ของคนที่อยากได้เป็นกีตาร์ราคา budget แล้วมันโอเคแหละ อ่ะ ดู นะครับ การเก็บ fret เนี่ยเห็นป่ะมันจะเป็นขอบเนี่ยมันจะเป็นขอบแบบมนๆเลยอะซึ่งมันก็จะไม่ทิ่มมือ โดยที่ fret เนี่ยมันจะไม่ได้เต็ม fingerboard นะครับผมก็คือว่าจะเหลือพื้นที่เอาไว้นิดนึงนะครับ ซึ่งมันก็ช่วยทำให้เออเป็นการจัดการไม่ให้มันทิ่มมือได้มาก แต่ก็อาจจะมีข้อสังเกตว่าสมมติถ้าเกิดว่าเราดึงสายลงมาอย่างเงี้ยก็อาจจะมีการตกหล่นกันได้บ้าง แต่เท่าที่ผมเล่นมันไม่ได้ตกขนาดนั้นนะครับ คือโอกาสตกคือต้องมีความตั้งใจในการดึงลงมาระดับหนึ่งนะฮะ ทีนี้เรื่องของ shape คอเนี่ยก็จะเป็น shape คอที่เป็นเป็น modern C มาตรฐานไม่ได้บางไม่ได้หนาเกินไปเลย แต่ว่าหน้า fingerboard มีความกว้างนิดนึงนะฮะ แล้วก็เป็น radius ก็คือไม่ได้แบนแล้วก็ไม่ได้โค้งมากก็กลางๆเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็ด้านหลังนะครับผมก็จะมีนี่เป็นช่องใส่ถ่านนะครับ อย่างที่ผมบอกไปขอย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าไม่มีถ่านเสียงไม่ออกเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการเว้าเพิ่มเติมอะไรนะครับ มีแต่เป็น belly cut นะครับ ก็คือช่วยเรื่องของพุงนิดๆหน่อยๆ โดยรวมตัวที่ผมได้มาตัวนี้ถือว่าเก็บงานค่อนข้างโอเคนะ ผมเจอจุดแบบสีเลอะมาแค่แบบจุดเดียวนิดเดียวจริงๆ ซึ่งถือว่าในราคานี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเป็นถ้าเป็นเสียงแตกจากแอมกันมั่งดีกว่านะฮะ แต่อย่างที่บอกก็คือว่าโดยในแง่ของราคาเนี้ยต้องบอกว่าผม มองว่ามันเป็นกีตาร์ที่เอาไว้ใช้ซ้อมที่ค่อนข้างที่จะ complete คือ สี่พันเก้าร้อย เนี่ยสามารถที่จะซ้อมได้เลย เอาไปปุ๊บแล้วก็เสียบหูฟังซ้อมได้เลยนะฮะ แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของคันโยก คืออาการส่วนอาการเพี้ยนมันจะมีแบบนิดๆหน่อยๆ ซึ่งเวลาเล่นเราอาจจะต้องมีการ retune นิดหน่อย แต่คือไม่ได้เพี้ยนจนเล่นไม่ได้หรือเพี้ยนเยอะมากนะฮะ ส่วนข้อติก็จะมีเรื่องของ fret นี่แหละ คือ fret ต้องบอกว่าเก็บงานดีไม่ buzz เล่นเล่นดีเลยลื่นเลยนะฮะ แต่ว่า มันเตี้ย เตี้ยไปหน่อยสำหรับผมเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็การจัดการโดยรวมที่เหลือถือว่าค่อนข้างง่าย โดยการที่เขาวางไอ้เจ้าตัวเป็น truss rod เอาไว้เซตอยู่ข้างล่างเนี่ย ก็ ถือว่ามันเป็นการจัดการได้ง่ายขึ้นแล้วกัน โดยถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับผมก็ UMEDA นะครับผมสามารถที่จะซื้อได้ที่ Music Plant นะครับผมซึ่งก็ไปลองติดต่อขอลองกันดูได้นะครับซึ่งก็มีหลากหลายสีให้เลือกนะครับ ซึ่งสีนี้ก็เป็นสี mint green ที่ค่อนข้างสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้ผมป๊อปไปแล้วนะจ๊ะ อย่าลืมไปหาลองกันก่อนด้วยนะครับ ว่าชอบหรือไม่ชอบยังไง แล้วก็ถ้าเกิดใครใช้อยู่ก็คอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมแล้วก็ join member ได้นะครับผมเริ่มต้นแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง ซึ่งก็จะมีเป็นคอนเทนต์ exclusive มาให้เพื่อนๆ ดูเรื่อยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ผมป๊อปไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า